ถึงกับน้ำตาแตกค่ะ เขมรเจอพายุงวงช้างซัดถล่มเละ บ่นพายุเข้าเวียดนามแต่ตัวเองน้ำท่วมซ้ำซ้อน ช่วงนี้คงต้องพูดถึงกัมพูชาอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามีแต่เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นตั้งแต่ภัยพิบัติธรรมชาติน้ำท่วมจนมิดหลังคา แต่ว่ารัฐบาลค่ะดันแจกน้ำปลานะคะ ฟังไม่ผิดค่ะน้ำปลาแทนการแจกน้ำดื่มให้กับประชาชนนะคะ ไหนจะเดินถนนขาดจากสถานการณ์น้ำท่วม แต่ว่าชาวบ้านเขมรค่ะ ดันมาสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่กันไปตั้งร้านขายของให้มันเป็นจุดชมวิวนะคะ ทั้งๆที่น้ำมันเน่าค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็ดูเหมือนความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกค่ะ เมื่อกัมพูชาต้องเจอเจอกับพายุงวงช้างซัดถล่ม ทำเอาสร้างความตกใจเป็นอย่างมากว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ค่ะ โดยเขมรนะคะก็คงจะว่าเวียดนามมากไปหน่อยเมื่อมีรายงานล่าสุดอีกว่าเจ้าของโรงพิมพ์โปสเตอร์ในเขมรถ่ายคลิปไปร้องไห้ไปบ่นพายุเข้าเวียดนามแต่ว่าน้ำท่วมเขมรโดยเขมรก็ยังไม่รู้ตัวนะคะว่าเพราะอะไรและจากที่ฝนตกหนักค่ะก็ทำให้น้ำท่วมเขมรไม่พักน้ำไม่ลดจากก่อนหน้านี้ที่มีน้ำท่วมเพิ่งลดก็ต้องมาเจอน้ำท่วมซ้ำซ้อนแถมขยะเนี่ยก็ยังลอยเกลื่อนถ้าเกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยก็คงไม่แปลกอะไรค่ะ
เออน่าอะไรเงี้ยตรงนั้นนะ อะไรเงี้ยตรงนั้น
ตัดมาที่อีกมุมหนึ่งของประเทศกัมพูชานะคะ ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหกลุ้มอกกลุ้มใจอย่างหนักค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นน้ำฉี่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยก็สกปรกแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไม่แพ้กันเลยนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นปัญหาระดับชาตินะคะ เมื่อสาวเขมรโวยวายค่ะ คนเขมรนับสิบชอบมายืนฉี่ริมรั้วบ้านทุกวันจนเหม็นไปทั่ว ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วล่ะค่ะ หลักฐานมันคาตาชัดเจน กำแพงวังยังเยี่ยวมาแล้ว นี่กำแพงบ้านไม่เหลือค่ะ น้ำท่วมมาก็มีแต่เชื้อโรคทั้งนั้น แหล่งรวมเชื้อโรคดีๆนี่เองค่ะ